เด็กๆเป็นอย่างนี้หรือไม่นะคะ เอาละภาพที่หนึ่งมาแล้วภาพที่หนึ่งเด็กๆดูสิเป็นเวลาเท่าไหร่คะลูก เป็นเวลา6 โมงเช้าโอ้คุณครูยังไม่ได้แนะนำเรื่องนาฬิกาเลยแต่ไม่เป็นไรเด็กๆรู้จักเวลาเรามีนาฬิกาดูใช่ไหมคะ6 นาฬิกาเด็กคนนี้กำลังทำอะไรลูก ตื่นนอนแล้วเด็กๆของคุณครูตื่นนอนแบบนี้หรือไม่ ตื่นนอนแล้วบิดขี้เกียจไหม นั่งเรียนแล้วบิดขี้เกียจไปด้วยได้เปล่า ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นตื่นแล้ว6 นาฬิกานะคะ ตื่นแต่เช้ารับอากาศบริสุทธิ์แล้วก็เป็นไงคะตื่นแล้วทำอะไรต่อคะ กระโดดจากเตียงแล้วสะบัดตัวเองผ้าห่มไปทางหมอนไปทาง เก็บที่นอนไหมคะลูก เก็บที่นอนให้เรียบร้อยเมื่อเก็บที่นอนเรียบร้อยแล้วก็เตรียมตัวไปทำอะไรคะ มาโรงเรียนทั้งชุดนอนเลย ทำอะไรดีคะ โอ้เก่งมากเลยอาบน้ำแปรงฟันชำระร่างกายนะคะ เพราะฉะนั้น เด็กๆมาดูซิกิจกรรมของน้องคนนี้ตื่นเช้าแล้วไม่ต้องปลุกเลยคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องไปเรียก ตื่นเองนะคะแล้วก็ตอนนี้ทำอะไรคะ 6:15 น.กำลังอะไรเนี่ย กำลังอะไรคะ แปรงฟันเอาพูดดังๆเลยคุณครูบอกแล้วว่าต้องเอาปากมาด้วย ทำอะไรคะ โอ้แปรงฟันอาบน้ำนะคะชำระร่างกายฟอกสบู่แปรงฟันถ้าเรามาโรงเรียนโดยไม่อาบน้ำไม่แปรงฟันอะไรจะเกิดขึ้น เพื่อนจะเหม็นไหม เชื้อโรคเห็นเพื่อนจะเหม็นไหม เหม็นไม่กล้าเข้าใกล้เลยวันนี้เอ๊ะทำไมอ่ะเธอมาโรงเรียนเธออาบน้ำหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหมเดี๋ยวเพื่อนก็ต้องถามเพราะฉะนั้นต้องอาบน้ำชำระร่างกายแปรงฟันให้สะอาดแปรงฟันอย่างน้อยวันละกี่ครั้งคะ กี่ครั้งเอ่ย2 ครั้งก็คือตื่นนอนแล้วก็ก่อนนอนนะคะอย่างน้อยนะคะแต่เด็กๆของคุณครูมาโรงเรียนแปรงฟันไหมคะตอนเที่ยง แปรงไหมคะ แปรงโอ้คุณครูเห็นทาแป้งหน้าขาวแปรงฟันอ้าวนะคะเสร็จแล้วอาบน้ำแปรงฟันแล้วเอาไปดูภาพต่อไปว่าเราทำอะไรต่อกิจกรรมประจำวันอะไรต่อเอาดูสิจอนนี่ดูสิลูกเขากำลังทำอะไรคะ 6:30 น.เด็ก พี่กับน้อง เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงครอบครัวนี้ทำอะไรคะลูก รับประทานอาหารอาหารมื้อไหนเนี่ย มื้ออะไรคะ มื้อเช้านะคะมื้อเช้าไม่ใช่มื้อเที่ยงนะมื้อเช้า 6:30 น.นะคะรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ นะใครที่ไม่รับประทานอาหารเช้าก็จะร่างกายไม่แข็งแรงมาโรงเรียนก็จะป่วยบ่อยแล้วก็จะนอนหลับบ่อยเพราะอาหารไม่เพียงพอต่อร่างกายเพราะฉะนั้นรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่แล้วก็อาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายคุณครูพิกุลสอนหรือยัง สอนหรือยังคะวิทยาศาสตร์สอนหรือยังคะ ยังใช่ไหมลูกอ้าวเอาไปภาพต่อไปนะคะ ตอนนี้ 7 นาฬิกาเด็กๆมาทำอะไรแล้วลูก จะไปโรงเรียนแล้วตอนนี้เป็นไงทำอะไรคุณพ่อคุณแม่เนี่ย สวัสดีค่ะสวัสดีครับหนูจะไปโรงเรียนแล้วนะครับ หนูจะไปโรงเรียนแล้วค่ะคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นไงคะอ้าวบ๊ายบาย ตั้งใจเรียนนะลูกเด็กๆตั้งใจเรียนนะคะคุณแม่ฝาก บอกลูกๆว่าทุกคนต้องตั้งใจเรียน คุณลูกสองคนก็เป็นไงคะหิ้วกระเป๋ามาโรงเรียน 7:30 น.มาถึงโรงเรียนเพราะว่า 7 นาฬิกาออกจากบ้านนะคะ 7:30 น.มาถึงโรงเรียน 8 นาฬิกา 8 นาฬิกาก็ทำอะไรคะ เคารพธงชาติเด็กๆมา ร้องเพลงชาติแล้วก็ทำกิจกรรมหน้าเสาธงได้เวลา 8 นาฬิกาคุณครูก็จะเป็นไงบอกเด็กๆว่าทั้งหมดแถวตรง เตรียมตัวเคารพธงชาติธงขึ้นตรง เด็กๆก็ร้องเพลงชาติร้องได้ไหมคะ อุ้ยร้องได้ทุกคนนะคะ 8 นาฬิกาทุกคนเข้าแถวเคารพธงชาตินะคะ ต่อไปทำอะไรอีกเข้าแถวแล้ว 8:30 น.เข้าห้องเรียนแล้วคุณครูสอนแล้วนะคะชั่วโมงที่1เป็นชั่วโมงวิชา อะไรดีนั่นน่ะ มีตัวเลขอยู่วิชาอะไรคะ โอ้วิชาเลขวิชาคณิตศาสตร์นะคะเด็กๆเรียนเรื่อง ตัวเลขจำนวนนับนะคะชั่วโมงที่1ชั่วโมงที่2วิชาภาษาไทยชั่วโมงที่3วิชาประวัติศาสตร์นะคะเอาละ หมดเวลา3ชั่วโมงไป ต่อไปซิว่า เราจะได้ พักเที่ยงแล้วยัง อ้าวไปดูภาพต่อไปค่ะ 11:30 น.เด็กๆพักกลางวัน พักกลางวันไปทำอะไรคะไปถือถาดทำอะไรคะ รับประทานอาหารกลางวัน 11:30 น.เราพักกลางวันนะคะ 12 นาฬิกาเที่ยงพอดีเลยเด็กๆรับประทานอาหารแล้วไปทำอะไรกันคะรูปนี้ จอนนี่ดูซิเขาทำอะไรกันคะลูก โอ้กำลังไปเล่นเตะฟุตบอลนะตอนนี้เล่นสนามได้ไหม ได้เด็กๆไปเล่นสนามเด็กๆไปเล่นเครื่องเล่นนะคะ12 นาฬิกาเป็นอันว่าเด็กๆได้สนุกสนาน 12 นาฬิกา 30 นาทีคุณครูตีระฆังเป้งเป้ง เด็กๆกลับเข้าห้องเรียนภาคบ่ายชั่วโมงที่5เป็นชั่วโมงวิทยาศาสตร์ ชั่วโมงที่6เป็นชั่วโมงทัศนศิลป์ ใช่ไหมคะ ชั่วโมงที่7เด็กๆโฮมรูมคุณครูช่วย ชุมนุมและเรียนชุมนุม 15:30 น.หมดเวลา6 ชั่วโมงที่เด็กๆอยู่กับคุณครู ถึงเวลา เลิกเรียนกลับบ้านเป็นไงคะเด็กๆเตรียมตัวกลับบ้านเพื่อนๆเป็นไง bye bye กันใหญ่เลยไปก่อนนะเราเจอกันพรุ่งนี้นะ ไปก่อนนะ จอนนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันอีกทีที่เดิมหน้าเสาธงใช่ไหม นะคะเอาละค่ะ 15 นาฬิกาเด็กๆกลับบ้าน 16 นาฬิกาถึงบ้านใช่ไหมถึงบ้านแล้วบางคนก็บ้านอยู่ไกลก็ถึงช้าหน่อยบ้านอยู่ใกล้ๆก็เดินไปก็ถึงเร็วหน่อยไปดูภาพต่อไปลูก ถึงตอนเย็นคราวนี้กลับไปบ้านแล้ว เด็กๆก็ไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าจากชุดนักเรียนเป็นชุดอะไรคะลูก โอ้ชุดอยู่บ้านแล้วเด็กผู้ชายก็ไปเตรียมตัวไปออกกำลังกายอีกแล้วเด็กผู้หญิงออกกำลังกายได้ไหม ได้นะคะทำให้ร่างกายแข็งแรงเพราะฉะนั้นเด็กๆกลับไปถึงบ้านอาจจะรับประทานอาหารว่างเสร็จแล้วก็เป็นไงช่วยงานคุณพ่อคุณแม่บางคนก็ไม่ต้องช่วยก็ออกไปเล่นออกไปออกกำลังกายได้บางคนก็ต้องกวาดบ้าน ถูบ้านทำการบ้านใช่ไหมลูก บางคนก็เป็นไงละการบ้านเสร็จแล้วก็ออกไปเล่นกับเพื่อนๆได้นะคะ ดูซิมาดูภาพต่อไปนอกจากเราเล่นแล้วเรายังช่วยงานคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะเห็นไหมคะ 17 นาฬิกาหรือ 5 โมงเย็นสองคนพี่น้องนี่เขาทำอะไรกันคะ เขาทำอะไรคะ กวาดบ้านแล้วก็ทำไมคะลูก ถูบ้านเห็นไหมคุณครูบอกแล้วว่าเด็กๆก็ต้องมีหน้าที่ของเด็กๆก็คือช่วยงานเล็กๆน้อยๆต่อคุณพ่อคุณแม่นะคะช่วยงานบ้านเล็กๆน้อยๆกวาดบ้าน ถูบ้านนะคะเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องช่วยกันทั้งพี่ทั้งน้องเกี่ยงกันได้ไหม ทะเลาะกันได้ไหมคะ ไม่ได้ต้องช่วยกันต้องสามัคคีกันบ้านเราก็จะสะอาดเรียบร้อยนะคะ เมื่อกวาดบ้านถูบ้านเรียบร้อยแล้วเอามาดูภาพต่อไปนะคะเด็กๆก็เป็นไงคะ 19 นาฬิกา 1 ทุ่มทำอะไรคะลูก อาบน้ำชำระร่างกายอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เป็นไง เด็กๆก็ต้องเตรียมตัวนอนใช่ไหมถ้าตัวเหม็นๆนอนสบายไหม เหงื่อทั้งตัวเป็นไงสบายไหมคะ ช่วงนี้อากาศยิ่งร้อนด้วยเพราะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องอาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาดนะคะแล้วก็เป็นไงเรารับประทานอาหารกลางตอนอาหารเย็นไปแล้วนะคะรับประทานอาหารเย็นไปแล้วเมื่อ10เท่าไหร่ดีอะ 16:50 น.โอ้ไม่ได้นะคะ11 ทุ่ม 1 ทุ่มในอาบน้ำก็ต้องรับประทานอาหารช่วง 18 นาฬิกานะคะเอาล่ะ ตอนนี้เป็นไงลูก 1 ทุ่มครึ่ง 19:30 น.ทำอะไรคะ อ้าวมาเด็กผู้ชายบ้างทำอะไรคะลูก ภาพนี้กำลังทำอะไรกันอยู่ ทำการบ้านโอ้เด็กๆมีการบ้านไหมคะเย็นนี้ มีเด็กๆทำการบ้านไหมคะ ใครสอนหนูคะการบ้านเนี่ย โอ้เก่งจังเลยทำเองบางคนคุณพ่อคุณแม่สอนไหมคะลูก ไม่ต้องสอนเลยเก่งจังเลยเนาะ เอาล่ะบางคนก็คุณพ่อคุณแม่สอนการบ้านเสร็จแล้วก็ทำอะไรคะลูก อ่านหนังสือทบทวนนะคะอ่านหนังสือหลังจากนั้น คุณพ่อคุณแม่ก็ให้เวลาว่า 20 นาฬิกาเป็นเวลา 2 ทุ่มนะคะตอนนี้ดูอะไรคะลูก ดูหนังดูทีวีข่าว 2 ทุ่มไปแล้วข่าวไปแล้วนะคะเริ่มจะมีหนังมีละครแล้ว 2 ทุ่มครึ่งเด็กๆดูได้ไหมละครเนี่ย ได้ไหมคะ ได้แต่ดูแล้ว ต้องกำหนดเวลาว่า 2 ทุ่มครึ่งนะคะเข้านอนเอาละค่ะเด็กๆดูทีวีแล้วตั้งแต่ตอนเย็น ดูอะไรบ้างล่ะเช่นดูหนัง ดูการ์ตูนดูอะไรอีก ฟังเพลงโอ้เก่งมากเลยนะคะฟังเพลง เอาละหลังจากนั้นเราพักผ่อนเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราจะต้องเข้านอนแล้วนะคะ หมดเวลาแล้วหมดเวลา1 วันแล้ว เราก็ไป ถึงเวลาที่จะต้องพักผ่อนก็คือนอนหลับ ไปภาพตกเห็นไหมคะตอนนี้เป็นเวลา 20:30 น.หรือเราเรียกว่า 2 ทุ่มครึ่ง 2 ทุ่มครึ่งเป็นไง เด็กคนนี้นอนแล้วอุ้ยกอดอะไรเนี่ย นอนกอด ตุ๊กตาหมีแล้วก็นอนหลับอย่างสบาย มีอะไรคะ อ๋อมีหมูด้วยนะคะ เด็กผู้ชายนอนหรือเปล่า นอนเด็กผู้หญิงก็นอนเพราะฉะนั้นทุกคนก็เตรียมตัวเข้านอนพักผ่อนนะคะเป็นเวลา1วันพรุ่งนี้เราตื่นอีกแล้วพระอาทิตย์โผล่มาจากขอบฟ้าสะกิดเด็กๆบอกว่าตื่นได้แล้วครับตื่นได้แล้วค่ะเด็กๆก็ตื่นในเวลา6 นาฬิกาเพราะฉะนั้น1วันเด็กๆก็เป็นไงลูกกิจวัตรประจำวันของหนูใน1วันแบ่งออกมาเป็นช่วง กลางวันและก็กลางคืนนะคะเอาละค่ะเด็กๆของครูเป็นอย่างนี้หรือไม่เป็นอย่างนี้ไหมคะ นักเรียนปลายทางเป็นอย่างนี้ไหมคะ เอาละค่ะวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปนะคะไปดูซิ เพราะฉะนั้นใน1วัน เรามา รู้จักกันนิดหนึ่งอันนี้อะไรคะลูก
นาฬิกา
นาฬิกาเด็กๆ